มากันที่แวดวงฟุตบอลบ้านเรากันบ้างนะคะ ประชุมสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีมติแต่งตั้งกฤษฎาจีนะวิจารณ์แล้วก็พลตำรวจเอกวินัยทองสองเป็นกรรมการกลางของสมาคมค่ะ นางนวลพรรณ ล่ำซำมาดามแป้งนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นประธานประชุมสภากรรมการครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องประชุมชั้น สอง อาคาร เอฟ เอ Thailand หัวหมากนะคะภายหลังการประชุมค่ะ มาดามแป้งก็เปิดเผยว่าสภากรรมการมีมติเชิญแล้วก็แต่งตั้งกรรมการใหม่สองท่านด้วยกัน ก็ประกอบไปด้วยกฤษฎาจีนะวิจารณะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รวมไปถึงพลตำรวจเอกวินัยทองสองอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ เนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในหลายมิติ เข้ามาก็เพื่อที่จะเสริมให้สภากรรมการมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าทางสมาคมเนี่ยประสบปัญหาหลายอย่างครับทำให้ต้องเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านเข้ามาช่วยขับเคลื่อน เพื่อให้สมาคมเนี่ยก้าวหน้าต่อไป จริงๆแล้วมีหลายประเด็นครับที่เป็นปัญหาเกือบทั่วโลกนะโดยเฉพาะเรื่องของผู้ตัดสิน ได้พยายามแก้ไขโดยการนำเอา วี เอ อาร์ Crosshair ทรี ดี มาใช้ทั้งไทยลีก หนึ่ง และไทยลีก สอง ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเริ่มขึ้นครับ เชื่อว่าการได้ ท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะครับมาร่วมทีมนะครับ ท่านก็รบมาแล้วทุกศึก แล้วก็พยายามจะเอาเทคโนโลยีต่างๆนะครับ และเอาทุกอย่างมาประกอบกัน เพื่อที่จะยกระดับฟุตบอลไทย ส่วนทางด้านการถ่ายทอดสดปีนี้เนี่ยก็ทราบมาว่าทาง เอ เอส และ Jazz ก็เตรียมกล้องถ่ายทอดสดอย่างเต็มที่ เชื่อว่าเจ้าของทีมทุกทีมก็อยากจะได้ความยุติธรรม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ ไปฟังเสียงท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันหน่อยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะคะซึ่งแป้งก็ได้ไปกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านเพราะทราบว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะในหลายมิตินะกันนะคะเพื่อมาเสริมให้สภากรรมการแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะก้าวไปในมิติที่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าสมาคมประสบกับปัญหาหลายอย่างในหลายมุมก็ก็ต้องการจะเชิญกรรมการที่ว่าเหมือนเป็นกึ่งกรรมการอิสระผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาช่วยขับเคลื่อนเพื่อที่ว่าจะได้สมาคมได้เดินก้าวหน้าต่อไปอย่างมีอนาคตและเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะค่ะ
สำหรับการประชุมสภากรรมการครั้งต่อไปก็คือครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จะมีขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ